วัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาแก้รูบิกให้เป็นรูปดอกไม้ โดยที่แบบจะมีสีเหลืองอยู่ตรงกลาง แล้วเกาะๆก็จะเป็นสีแดง เดี๋ยวเรามาแก้กันเลย
ตรงกลางสีอะไรนะคะ
ตรงกลางสีเหลืองค่ะ
ขอบขอบข้างนอกเป็นสี
แดง เว้ย เสร็จแล้วค่ะ
จริงเหรอคะ
ค่ะ
เฮ้ย จริงปะ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็ให้น้องทอฝ้ายด้วยนะ บ๊ายบาย